สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK ที วี วันนี้เราพบกันวันที่ สิบเอ็ด นะฮะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรางดเรื่องข่าวเกี่ยวกับเรื่องของพม่า เรื่องของการ ที่เราจะดำเนินการเกี่ยวกับการยื่นหนังสือ เพื่อที่จะให้มีการสำรวจตรวจสอบนะกลุ่มแรงงานเถื่อน กลุ่มค้าขายของเถื่อน ของกลุ่มต่างด้าวพม่า ที่ออกมาสร้างปัญหาทุกเมื่อเชื่อวัน นะครับมีรายงานข่าวแจ้งเข้ามาจากหลายที่หลายทาง นะครับ แต่ว่าวันนี้เราของดหนึ่งวันและก็ขอแจ้งไปยัง พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามผมทั้งทาง Facebook ทาง ไลน์ นะทาง YouTube ทาง TikTok นะ Instagram แล้วก็ Twitter นะครับว่าณเวลานี้ผมเต่านินจาไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะฮะของ กลุ่มพิทักษ์ชาติ อันเนื่องมาจากมีความไม่ค่อยที่จะเข้าใจกันมากนัก ในการทำงาน หลายคนมีข้อแม้เยอะแยะมากมาย นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมได้พยายามบอก ในรายการพยายามเขียนบอกพยายามอธิบายแล้วว่า เรามีแนวทางอย่างไร ในการที่จะ ไปดำเนินการยื่นหนังสือ กับทางนายกและอีกห้ากระทรวง และการที่เราต้องการรายชื่อพร้อมกับหมายเลขบัตรประชาชนหรือว่าถ่ายบัตรประชาชนแนบมา แล้วก็ขีดตรงไอ้เลขสิบสามหลักนั่นนะ แล้วก็เขียนว่าใช้ในการยื่นเรื่องนะเพื่อ ผลักดันต่างด้าวเถื่อนเท่านั้นอย่างเนี้ย นะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะ ยืนยันให้มีตัวมีตน ไม่ใช่เอาแต่เฉพาะรายชื่อมาเนี่ยนะมันเขียนได้เยอะแยะ วันหนึ่งนั่งเขียนเป็นแสนคนก็ได้นะแต่มันไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ แต่ก็มีความพยายามคัดค้าน พยายามที่จะ บิดไปบิดมาพูดง่ายเนาะการทำงานเนี่ยนะถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้ามาร่วม นะถ้าเข้าใจในเจตนาก็เข้ามาร่วม ไอ้ส่วนการเสนอแนะบอกว่า เอาไว้ ไปเจอกันหน้างานผมถามหน่อยครับว่าเอกสารจัดไปเนี่ย พอเจอกันหน้างานแล้วคุณจะลงเอกสารตรงไหนฮะ จะลงตรงไหนครับ คือเราอย่าไปพูดเอาแบบว่า เฮ้ยกูนี่รู้มากกูนี่รู้จริงก็เลยบอกว่าเอาถ้างั้นเอาอย่างนี้เพื่อตัดปัญหาความขัดแย้ง เรายกกลุ่มให้ฮะกลุ่มพิทักษ์ไทยพิทักษ์ชาติยกให้ครับ แต่ผมไม่อยู่ในกลุ่มเพราะว่า เวลาเราบอกว่าไอ้ TikTok บางครั้งเนี่ย นะพวก เอ ไอ เขาทำมาเนี่ยต้องพิจารณาดีๆอะไรที่เกิดประโยชน์ดีๆในกรณีที่ มีข่าวทางช่องทีวีต่างๆที่เขาลงใน YouTube เนี่ยเอามาลงอันนั้นไม่มีปัญหาเพราะมันมีตัวตนมีที่มาที่ไป แต่ว่าถ้าทาง TikTok เนี่ยเป็นเกิดเป็น เอ ไอ ขึ้นมาไปแขวะไปว่าใครสักคนหนึ่งเกิดเขาฟ้องมานี่โดนทั้งกลุ่มเลยนะครับ ทีนี้งานยังไม่ทันจะเดินเลยจะพากันติดคุกละ ไอ้อย่างนี้เนี่ยนะมันก็ไม่เหมาะไม่ควร ผมจึงพยายามบอกพยายามเตือนแต่ก็ไม่มีใครฟังดังนั้น วันนี้ผมจึงอขออนุญาตออกจากกลุ่มมา ถึงอย่างไรก็ตามนะ ผมทำอยู่แล้วนี่เอกสารหลักฐานผมเขียนหมดแล้วฮะรายละเอียดเหลือกำลังรวบรวมหลักฐานบางส่วน ผมก็ได้มาแล้วล่ะครับ มีบางคู่บางผู้บางคนส่งมาให้ผมนะ ถึงจะไม่มีรายชื่อเยอะแยะมากมายอย่างที่ต้องการ แต่ผมมีเพียงสี่ห้าสิบรายร้อยรายก็พอแล้วครับ นะขี้เกียจหอบไปมาก นะแม้แต่ผมคนเดียวผมก็เดินและงานนี้ถึงอย่างไรผมก็เดิน นะแต่ว่า ไม่ได้เดินในนามกลุ่ม เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาผมไปอ้างอีกนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องเชิญผมเข้ากลุ่มฮะเพราะว่า คือผมเป็นคนทำงานเนาะ เอาเวลาที่มาพูดเอาเวลาที่มาเถียงกันเนี่ยทำงานดีไหม อย่างผมถามว่าณเวลานี้เนี่ยเรากระจายงานกัน ให้แต่ละคนอยู่แต่ละจังหวัดนี่ก็ให้ตั้งกลุ่มจังหวัดมา แล้วก็หาสมาชิกมาที่จะร่วมลงชื่อ ในการยื่นนายกเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายเราไม่ได้ไปไล่นายกเราไม่ได้ไปขัดขวางเรื่องของการบริหารจัดการประเทศชาติเราไม่ได้ไป รับจ้างพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่เราทำเพื่อชาติเพื่อประชาชนเพื่อคนทั้งแผ่นดินเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่าเมื่อมีปัญหาก็ว่ากันไป ในส่วนของผมผมก็เดินของผมนะ และถึงเวลา นะ ฝนหยุดนะน้ำลด เราก็จะเดินงาน เพราะช่วงนี้เราไปมันก็จะยุ่งอีลุงตุงนังเพราะว่าทางรัฐบาลเองก็ต้องเร่งแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับในหลายๆพื้นที่ ดังที่ผมกำลังจะเอาข่าวตรงเนี้ยมานำเสนอ เนี่ยนะครับนี่คือปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นท่านอยากเดินก็เดินไปแต่ขอบอกนะครับว่าหนึ่ง อย่าลอกข้อความของผมในเอกสารที่ผมส่งให้ สอง อย่าใช้เอกสารผมนะโดยเด็ดขาด ถ้ามีข้อความหนึ่งข้อความใดนะถูกลอกไปผมฟ้องครับ นะ ผมถือว่าคุณละเมิดสิทธิ์ของผม นะ ในเมื่อคุณไม่ต้องการคุณก็ไม่ต้องทำ นะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องยุ่งกับผมผมทำเองได้เพราะผมทำมาแล้ว ยี่สิบสามสิบ ปี เนาะเพียงแต่ว่าเมื่อพวกคุณขอร้องมานะ ขอให้ตั้งกลุ่มเราก็ตั้งให้แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่อยากเข้ามาในกลุ่ม กับ มีปัญหาเยอะแยะมากมาย ถ้าเข้ามาแล้วมีปัญหาไม่ต้องเข้าถ้ากลัวไม่ต้องทำถ้าทำไม่ต้องกลัวนั่นคือสไตล์ผมเต่านินจา
น้ำกำลังมาขนาดครับผม
นะครับ
ดู
วันนี้เรามาดูเรื่องราวนะฮะ
นี่เป็นครั้งที่สอง
ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมนะครับ
รอบห้าปี
ลุงแก้วนะพี่น้องชาวไทยลื้อที่เราไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องของอ ได้สัญชาติมาเจ็ดสิบกว่าคนเนี่ยนะฮะ ได้แจ้งมาว่า หน้าบ้านไทยลื้อแม่สายกลายสภาพเป็น
หนักมากเลยครับ ตอนนี้
แม่น้ำลำคลองไปแล้วจ้า
น้ำเพิ่ม ระดับตลอดครับ
นะฮะ
น้ำเพิ่มระดับตลอดครับ
ส่วนบ้านลุงขันลุงขนนะเกาะทราย
โอ้เฮนี่ยาเจียวเนี่ย เออเจียวนะ
เพียงคอแล้ว ระดับน้ำตรงบ้านสันทรายใหม่หมู่สิบเอ็ดและบ้านเวียงหอมหมู่สี่นะเวลานี้น้ำก็ขึ้นสูง นะเสร็จแล้วผมโทรไป ถามข้อมูลจาก ผู้ช่วยนะฮะจำลอง
โอ้ โอ้ my god
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นะหมู่บ้านปิยพรเขาบอกว่าบ้านแกนี่ท่วมจะมิดหลังคาแล้ว
เต้นเอารถขึ้นเฮิรนอยู่ฮะลองดูเขามียาก่อนำขึ้นมาวันนี้เขามีอันนี้
ข้าวของเสียหายยับเลยเขาบอกนะฮะ ก็น่าเห็นใจ ส่วนบ้าน เพื่อนซีผมนะฮะคุณเล็ก
เอสือนี่
ตุงคบุรีก็
อาก็ไหว้ไหว้
เรียบร้อย นะ คือ เมื่อก่อนผมฝันว่าน้ำมันจะท่วมมาถึงตรงนี้ตรงนี้อะไรเนี่ยมันท่วมจริงๆอะนะ
ตอนนี้น้ำ
เออแปลกดีเหมือนกัน
กำลังมาครับ
นะครับ สำหรับน้ำท่วมแม่สายเชียงรายนะมวลน้ำที่ไหลเชี่ยว
น้ำนัก
รถใหญ่เข้าพื้นที่ช่วยประชาชนอย่างอย่างยากลำบากนะครับบางพื้นที่เข้าไม่ได้ น้ำท่วมแม่สายล่าสุดผู้ว่าราชการเชียงราย นะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเรียกประชุมด่วนติดตามสถานการณ์น้ำท่วมเชียงรายหมู่บ้านปิยพร บ้านเกาะทรายมวลน้ำไหลเชี่ยวแรง รถใหญ่เข้าพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนไม่ได้แล้ว พร้อมแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงให้
ในซอยแม่ประธานอสม
เตรียมความพร้อมรับมวลน้ำ
หมู่แดงหมู่สอง
ยกของขึ้นที่สูงคาดมวลน้ำจะไหลเข้าพื้นที่ตำบลศรีเมืองชุนศรีเมืองชุม
น้ำกำลังมาขนาดครับผม
ตำบลเกาะช้างในช่วงของเช้าวันนี้นะ
ดู
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงราย เปิดเผยผ่าน
นี่เป็นครั้งที่สอง
เพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายระบุว่า
รอบห้าปี
ผู้ว่าเชียงรายเรียกประชุมด่วน ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมณศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอแม่สาย โดยมีรายงานสถานการณ์เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาว่า หมู่บ้านปิยพรบ้านเกาะทรายในเขตเทศบาลตำบลแม่สาย มวลน้ำที่ไหลเชี่ยวแรง ทำให้รถใหญ่ที่จะไปช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ในพื้นที่ไม่สามารถเข้าไปได้ น่าสงสารนะ ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และมีน้ำไหลหลากเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลแม่สาย และกำลังทหาร จากมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดค่ายเมืองรายมหาราชทยอยเข้าช่วยเหลือจุดเสี่ยงพื้นที่สีแดง ขณะที่ไฟฟ้าถูกตัดทั้งหมดนะเนื่องจากว่าเกิดจะเป็น อันตรายต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะ อาจจะถูกไฟดูดได้นะครับ รวมทั้งเบอร์ติดต่อนะขอความช่วยเหลือแจ้งเหตุน้ำท่วมจังหวัดเชียงรายนะครับ สถานการณ์น้ำท่วมนะไหลจะหลาก อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตลอดทั้งคืนยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และกระแสน้ำอย่างไหลเชี่ยวอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะครับ ทำให้ระดับน้ำมีความสูง หนึ่งถึงสอง เมตรท่วมหัวเลยนะ ในบางพื้นที่ลุ่มต่ำ ส่งผลให้การช่วยเหลือประชาชน นะเป็นไปด้วยความยากลำบากซึ่งชาวบ้านได้โพสต์ขอความช่วยเหลือผ่านโซเชียลตลอดเวลา ทั้งนี้ตลอดทั้งคืนมีผู้ประสบภัยแจ้ง อาการติดค้างอยู่ภายในไม่ว่าจะเป็นที่ชุมชนตลาดไม้ลุงขน ชุมชนผาควายชุมชนเมืองเหมืองแดง ซึ่งเรียกว่าเป็นจุดที่ระดับน้ำค่อนข้างสูงตั้งแต่ สองถึงสาม เมตรในบางพื้นที่ซึ่งตลอดทั้งคืนมีฝนตกมาอย่างหนักและต่อเนื่อง ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่นะต้องตัดไฟเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตราย ส่วนทางหน่วยกู้ภัยทางน้ำของสมาคมสิริกรเชียงรายบรรเทาสาธารณภัยต้องฝ่ากระแสน้ำ ที่ไหลเชี่ยวเพื่อนำเชือกไปขึงอีกฝั่งทำให้ชักรอกนำผู้ประสบภัยผู้ใหญ่ห้าคนและเด็กหนึ่งคนที่ติดอยู่ในบ้าน ออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็มี บรรดาผู้ที่เป็นจิตอาสา นะครับทุกหน่วยงานทุกคนนะครับที่พยายามทำงานกันอย่างเต็มที่ เมื่อคืนผมดูคลิปบางคลิปนะ บางท่านก็ทำงานไปทานข้าวไป นะบางคนก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลย แต่ก็เอาเวลานั้นไปช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนก่อน นะก็ต้องขอบขอบใจขอบคุณ เป็นอย่างสูงมายังหน่วยกู้ภัยมายังข้าราชการฝ่ายปกครองตำรวจทหารนะและครัวพระราชทาน ที่เดือดร้อนทันทีก็ถึงพื้นที่ทันที นะทุกคนทุกหน่วยงานเหนื่อย นะครับเราเต่านินจาและทีมงาน เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิจข่าวและมูลนิธิสกิจข่าวเต่านินจาเนี่ยเราขอเป็นกำลังใจ ในส่วนของเราก็เริ่มได้รับทยอยของ ที่จะนำไปช่วยนะเป็นบางส่วนแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ยามใดที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเราก็เหมือนเดือดร้อนไปด้วย เราก็พยายามที่จะช่วยมากหรือน้อยก็ตาม ดังนั้นก็ขอฝากไปยังพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย นะที่พื้นที่ที่อยู่กันไม่ไม่กระทบนะครับ ช่วยกันคนละเล็กละน้อยมาม่าปลากระป๋องรวบรวม นะครับแล้วก็นำไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย แล้วก็อีกหลายๆอำเภอของ จังหวัดเชียงรายด้วยนะไม่ว่าจะเป็นแม่จัน แม่ฟ้าหลวงอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับ นี่คืออุทกภัยที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องช่วยกันก็แล้วกันเนาะ ผมเต่านินจาเองก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะหาทางช่วยเหลือเท่าที่เราสามารถจะดำเนินการได้ ดังนั้นวันนี้จึงงดเกี่ยวกับเรื่องของ ข่าว ในการที่จะออกมา ต่อต้านแรงงานต่างด้าวเถื่อนนะครับ แต่ก็อย่านอนใจนะ ถึงอย่างไรผมเต่านินจาก็ลุยต่ออยู่แล้ว นะไม่ใช่ว่าเกิดผลกระทบจากในกลุ่มหน่อยเดียวและเต่านินจาถอดใจ คนอย่างผมเคยท้อครับ แต่ไม่เคยถอย ในชีวิตเดินหน้ามาโดยตลอด ไม่เคยเดินถอยหลัง ไม่เคยกลับไปหาสิ่งเลวร้ายเก่าๆ ทั้งที่เดินผ่าน หรือบางครั้งสมัยวัยรุ่นที่เคยทำ แต่ก็ไม่ไม่เคยทำผิดกฎหมายที่ร้ายแรง นะ เพราะฉะนั้นการเดินหน้าของผมเต่านินจานั้นยังเดินหน้าเต็มที่ และวันนี้ ผมจัดเอกสารคำร้อง ที่จะไปยื่นต่อ นายกรัฐมนตรีและอีกห้ากระทรวงนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วตรวจทานเรียบร้อยนะครับข้อความรายละเอียดเรียบร้อยหมดละ นะ ก็เหลือเวลารอ น้ำลดประชาชนไม่เดือดร้อนมาก นะรัฐบาลพอมีเวลาหายใจ นะครับรวมทั้ง เราต้องหาค่ารถค่าราค่าเดินทางด้วย ก็จะพาทีมงานของเราเนี่ยนะที่เราเคยทำงานด้วยกันเนี่ยไป เพราะก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาจะทำอะไรถ้าเราเข้าไปร่วมเราจะร่วมแล้วเกิดผลประโยชน์ต่อกลุ่มต่อพวกอย่างไรนั่นคือคนที่ตั้งใจ แต่เข้าไปเพื่อที่จะคัดค้านเพื่อที่จะอะไรเนี่ยอย่าเข้ามา และผมก็ไม่กลัวหรอกครับว่าในกลุ่มนั้นจะมีพม่ามีมอญมีกะเหรี่ยงมีเขมรมีลาว นะมีขมุมีหาเหวอะไรผมไม่ได้สนใจ นะเข้ามาเลยเข้ามาดูเลยเข้ามาคอมเมนต์เลยนะครับยิ่งมีต่างด้าวเสือก หรือแอบเข้ามาแล้วมาป่วนเนี่ยยิ่งดีฮะ ยิ่งดีนะครับพี่น้องผมจะพูดให้ฟัง มันดียังไงฮะดีตรงที่ว่าเราจะได้รู้พฤติกรรม เห็นไหมฮะรู้พฤติกรรมใครก็ตามที่เข้ามาในกลุ่มแล้วมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนน่ะนั่นแหละใช่เลย นะคือตัวแทรกเข้ามา และยิ่งเห็นพฤติกรรมมากเท่าไหร่ เราก็จะได้เป็นข้ออ้างในการขับไล่มากเท่านั้นจำไว้ครับเพราะงั้นอย่าปิดกั้น แต่คนไทยด้วยกันนี่แหละครับปัญหาเยอะ คนไทยนี่นะปัญหามาก ข้อแม้เยอะ นะ แต่เวลาเอาจริงไม่เอากลัวนะครับนี่แหละคือจุดอ่อนของคนไทย ดังนั้นการจะสู้อะไรก็ตามถ้าคุณไม่แน่ใจอย่าก้าวขาก้าวเท้าเข้าไปหาจุดนั้น ผมเตือนด้วยความหวังดีสวัสดีครับ